อ้าวมาแล้วครับ มาแล้วครับ วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบของเอ่อแกงอะไรอย่างก็ ผักละใส่บะทั่วหรือว่าแกงบะทั่วใส่ผักละนะครับแล้วก็มาแอมเห็ด
เออ เอ็ด
เห็ดรวมเห็ดน้อยนะครับแล้วก็ใส่ แคบหมู นะครับนี่คือยุคประหยัดของกินเมืองบ้านเฮานะครับยุคประหยัดนะครับ
ใช่ใช่
สำหรับเมนูนี้ก็ พันพันสอง
ภาคเหนือ ภาคสอง
ถือว่า
โอ้บ่ฮู้เด้อเขาก็บ่ฮู้เด้อบรรยากาศไปแปลงไปถูกบัว
ผมสำหรับเมนูนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยปลาย นะครับ เดี๋ยวจะมาดูหน้าตา นะครับของแกงผมและทีมงานนะครับจะทำ เมนูแกงบะทั่วนะครับ แต่ประเดี๋ยวเนี้ย ขอไปเอาหม้อมากำเถอะหม้อแกนนั่นยะอย่างตึงบัลลำเจ้าอย่างหม้อแกนที่เก่ากันนะมันอย่างใหญ่ก็บอกว่าเป็นต้าหม้อผมคิดว่านะมันใช่ผมว่าพอบุกขว้างอะไรจะบุกอะ
เออ บุก บุกว่าเขาไปซื้อมาใหม่อ่ะ
เรื่องลงไปซื้อผมกำ
เออไปซื้อนี่ไปซื้อ
คอเป็นหม้อดิน
เออบ่อดีบ่อบักเก่านะบ่อดี
เออหม้อมาเก่าเนาะ
บ่อบ่อดีบ่อบักเก่ามามาอร่อย
เออ
กับ
มันบัดใจจะแปลง
คนบักเก่าบ่คนบักเก่าบ่แก่บ่อดีเนี่ย
ถูกอ่ะแกงหม้อดินดีกว่าน่าจะลำเพราะหม้อแกนนั้นนะทำเมนูอย่างกระจังนะครับบะลำครับเดี๋ยวผมจะบุกกว้างละ
เออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่
ไป โอเคเดี๋ยวผมจะการเอาตังไปซื้อเลย
ลาเสหม้อ มาเริ่มหม้อดินหม้อบักเก่าแกงเนี่ยมันอร่อยนะแต่แต่คนปรุงฝีมือคนเฮาคนภาคเหนือเฮา เอามาละเสเบา หม้อ
แล้ว โอ
เบอร์สองเบอร์สอง
้ อันนี้เบอร์อย่าง
เบอร์สอง
ถ้ามันบะลำเอาไปคืนได้ก่อนถ้าสมมุติผมแกงบะลำเนี่ย
อ๋อมันต้องมีฝีมือ
ถ้าผมแกงบะลำเนี่ยผมจะให้ลุงโดมมาไปคืนเนี่ยเพื่อรับคืนก่อน
เอ่อมันหม้อมันก้นมัน
ผมจะคืนเนี่ย
คืนมันคืนคืนได้วะไม่มาได้แล้วซื้อ
ไปถามเพื่อนแหมกำถ้าผมแกงบะลำเนี่ยหม้อใบเนี่ย
เออ
ผมจะเอาคืนได้ก่อนไปถามเพื่อนเลย
เออเออเออ
ไปไปแล้วเดี๋ยวก็มา
มันเกี่ยวกับหม้อเสมมันเกี่ยวกับฝีมือทำมันเกี่ยวกับหม้อกูมือคืนละ
อะไรอย่างเหรอ
ว่ามือคืนละหม้อมันเกี่ยวกับฝีมือทำ
โอ้ โอ้เป็นยังไงเนี่ยหม้อ
เอ่อการให้อาหารการกินนี่มันเกี่ยวกับมือฝีมือคนทำ
บักเกี่ยวกับหม้อ
มันเกี่ยวกับว่า
เอา
เกี่ยวกับคนทำ
เกี่ยวกับคนทำ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปคืนไปเลยเอาสตางค์ปิ๊กมา
เปิ้ลมาได้เพื่อคืน
ผมจะใช้หม้อเก่า
เปิ้ลมือคืนละ
เรา
ซื้อมาแล้วเปิ้ลมือห้ามคืน
ฮะอย่างใดเนี่ยเอาอย่างใด
เออ เปิ้ลห้ามคืนเปิ้ลห้ามคืน
แล้วเปิ้ลว่าบักเกี่ยวกับ
เออมาเกี่ยวบ่มันก็เกี่ยวกับคนทำฝีมือคนเราเกี่ยวกับกุ๊ก
อ๋อเกี่ยว
เออเกี่ยวกับกุ๊กฝีมือคนทำ
เอ
เออเปิ้ลมือถาม
อ อันบักเกี่ยวกับเปิ้ลบักคืน
มาเกี่ยวเออเปิ้ลมือคืนละ
โอ้ให้เสียงสตางค์บัดได้อันเฮาลองหม้อดินนี่เหรอครับ
เออหม้อดีลองหม้อดีเนี่ยค่ะ
โอเคป่ะ
ไป
ครับ ตอนนี้ก็ผมได้ตำนะครับ เครื่องแกงนะครับสำหรับแกงถั่วก็คือมีพริกนะครับพริกขี้หนูแห้งนะครับ หอมเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่นะครับตำให้พอละเอียดนะครับแล้วก็เติมกะปิลงไปนะครับเติมทางด้านของกะปินะครับ ครับใส่เกลือนะครับลงไปนิดหน่อยนะครับ ครับตำพอละเอียดนะครับต่อด้วยนะครับกะปิเลยครับใส่ไปเลย ผมลองหม้อใหม่นะครับงานนี้ นะครับ ที่จริงหม้อใหม่ที่มันต้องแกงอ้อมห้องอะไรอย่างห้องนี้นะครับ เติมน้ำลงไป ครับผม ตั้งหม้อไว้ก่อนนะครับรอให้น้ำเดือดนะครับถึงจะใส่พริกแกงลงไปนะครับ รอกันครับ ครับผม ใส่เครื่องแกงนะครับที่โขลกไว้นะครับ ตามด้วยน้ำล้างโคกเลยครับ พอน้ำเดือดนะครับเราใส่เลยนะครับถั่ว นะครับ ใส่ถั่วเลยนะครับ ใส่ถั่วลงไปครับตามด้วยเห็ดเลยนะครับมันจะสุกพร้อมกันพอดีเลยนะครับ รสชาติแบบกลิ่นนะครับจะออกแบบเมืองเมืองเลยนะครับ ออกเมืองเมืองเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะใส่นะครับเห็ดรวมสามชนิดนะครับสามอย่างนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวรอเดือดแหมกำนะครับ ข่าอ่อนนะครับที่ซอยไว้นะครับ แล้วก็บะเขือส้มนะครับ กลิ่นหอมนักแกนะครับเนอะ เดี๋ยวนี้นะครับสามบ้านสี่บ้านนี่ได้กินแน่นอนครับ สามสี่หลังคาเรือนนี่รับประกันครับได้กินแน่นอนครับ ตอนต่อไปก็คือรสดีนะครับใส่รสดีนะครับพอประมาณนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับเกลือป่นนะครับก็จะใส่แค่นิดหน่อยนะครับ ครับ คนนะครับ จางอะไรยังก็สามารถเติมได้ครับ ลำแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ก็คือปิดท้ายนะครับ ด้วยผักละนะครับหรือว่าชะอมบ้านเฮานะครับ แล้วก็แคบหมูนะครับ แคบหมูที่เตรียมไว้นะครับ ตอนนี้นะครับดู ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ผักละนี่อู้อู้ซื่อๆเลย เพิ่มความหอมนะครับเพิ่มรสชาตินะครับ สุดยอดบักกะเตศครับสำหรับเมนูนี้นะครับ แกงบะทั่วไส้ผักละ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  เสร็จนะครับ โอเค แคบหมู ถ้าท่านชื่นชอบนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ รบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับและช่วยกดแชร์คือสำหรับทางด้านของเพจอ้ายเสมลุงชัยด้วยครับ สุดยอดบักกะเต้ครับผมเมนูนี้ครับ